เมื่อพูดถึงรถยนต์ที่ไปได้ไกลเกินคำว่า เร็ว หรือ แรง แล้ว McLaren W หนึ่ง คือคำตอบที่แท้จริง ด้วยระบบไฮบริด วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตรบวกมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ ดับเบิลยู หนึ่ง มีพละกำลังมหาศาลถึงราว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ลบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดสูงจนน่าทึ่ง เช่น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร นี่ไม่ใช่แค่หนึ่งในไฮเปอร์คาร์แต่คือเรือธงแห่งนวัตกรรมและขีดจำกัดใหม่ของแมคลาเรน เริ่มจากตัวเลขการเร่งที่ยากจะเชื่อ McLaren W หนึ่ง ทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาสั้นมากเพียง สองจุดเจ็ด วินาทีและ ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในราว ห้าจุดแปด วินาที ส่วน ศูนย์ถึงสามร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ก็ใช้เวลาไม่ถึง สิบสองจุดเจ็ด วินาทีเมื่อนำมารวมกับน้ำหนักตัวที่เพียงราว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม หรือประมาณนั้น ทำให้อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนัก Power to Weight อยู่ในระดับที่เหนือชั้นนี่คือรถที่ไม่ได้แค่ แรงมาก แต่คือ แรงเกินกว่าที่จะคาดคิด ดีไซน์ของ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็ไม่ได้ถูกปล่อยให้เป็นรองใคร ตัวถังใช้ชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์แบบ aerocell monocoque ซึ่งออกแบบเพื่อประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์โดยเฉพาะ ระบบแอโรแบบพื้นฐาน Ground Effect พร้อมกับปีกหลังแบบ Active Long Tail ที่สามารถยืดออกได้ถึง สามร้อย มิลลิเมตร ในโหมด Race เพื่อสร้าง downforce downforce สูงสุดประตูแบบ Unhedral Door เพิ่มความฉีกจากคู่แข่งและดูโดดเด่นเมื่อเปิดออก ภายในห้องโดยสารก็ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่เต็มไปด้วยฟังก์ชันเพื่อผู้ขับ ที่นั่งคงที่ Fixed Seat พร้อมแป้นเหยียบและพวงมาลัยที่สามารถปรับตำแหน่งให้เหมาะกับผู้ขับได้ เมื่อรวมกับวัสดุใหม่เช่น Innoknit ที่เบาและมีความหรูหรา ดับเบิลยู หนึ่ง ยกระดับประสบการณ์การขับให้เหมือนรถแข่งแบบสมรรถนะสูง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือแม้จะมีแรงมหาศาลแต่แมคลาเรนเลือกใช้ขับเคลื่อนไปที่ล้อหลังเพียงอย่างเดียว Rear Wheel Drive ไม่ได้ใช้ระบบขับสี่ล้อซึ่งทำให้เมื่อคุณควบคุมมันได้แล้ว จะได้สัมผัส ความดิบที่หาได้ยากในไฮเปอร์คาร์ยุคใหม่ นอกจากนี้ระบบพวงมาลัยยังคงเป็นแบบไฮดรอลิก Hydraulic Steering ซึ่งในยุคที่หลายค่ายเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้าแล้ว ถือเป็นความกล้าหาญของแมคลาเรนที่ยังคงรักษาความรู้สึกผู้ขับไว้ พูดถึงการใช้งาน แม้จะถูกวางให้เป็นรถสำหรับถนน Road Legal แต่ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็พร้อมสำหรับสนามแข่งอย่างแท้จริง ด้วยโหมด Race ที่ปรับช่วงล่างระบบอากาศพลศาสตร์และแม้แต่ส่วนลดความสูงตัวรถเพื่อให้เหมาะกับสนามในโหมดดังกล่าว ดับเบิลยู หนึ่ง ถูกกล่าวว่าสามารถทำเวลาในสนามทดสอบที่แมคลาเรนใช้อ้างอิงได้เร็วกว่าแมคลาเรนเซนนาราว สาม วินาทีต่อรอบ ซึ่งสำหรับสนามแข่งถือว่าน่าทึ่งมาก สรุปแล้ว McLaren W หนึ่ง คือการผสมผสานที่ลงตัวของนวัตกรรม วิศวกรรมระดับสูงและดีไซน์ที่ดึงดูดทุกสายตามันไม่ใช่แค่รถสำหรับ แค่ขับสนุก แต่คือรถสำหรับ ประสบการณ์ที่ยากจะลืม หากคุณมีโอกาสได้เห็นได้สัมผัสได้ขับมันคือหนึ่งในรถที่สร้างแรงบันดาลใจ และเมื่อคุณเปิดคันเร่งมันจะไม่ใช่แค่ ไปเร็ว แต่คือ ไปเกินกว่าเสียงคำว่าเร็ว หากคุณอยากผมสามารถแปลหรือหาบทวิจารณ์เต็มรูปแบบด้านเทคนิค หรือความคิดเห็นจากผู้ขับของ ดับเบิลยู หนึ่ง เป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับ.